สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่เท้งนะคะ
พี่ปองค่ะ
อ่าเราสองคนนะคะมาในธีม Summer School เรียนสนุกได้ทุกที่ค่ะวันนี้พี่เท้งกับพี่ป๋องนะคะ
Summer School เรียนสนุกได้ทุกที่
ก็มีหนังสือดีๆ
ค่ะ
มาฝากน้องๆ หนูๆ ที่ปิดเทอมยาวๆนะคะ อยู่บ้านนะคะ จะได้ฝึกเสริมเพิ่มทักษะก่อนการเปิดเทอมนะคะวันนี้พี่ป๋องมีหนังสืออะไรมาฝากน้องๆคะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะวันนี้พี่ป๋องมีสองเล่มนะคะ ที่จะมาแนะนำให้น้องๆในช่วงปิดเทอมแล้วก็อยู่ที่บ้านนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นสรุปเนื้อหาบวกข้อสอบนะคะ แปด วิชา ระดับป สี่และปห้า
อืม
แปด วิชาทั้งสองระดับเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ พี่เท้งบ่อยครั้งนะคะ ที่มันจะเกิดคำถามนะคะและข้อสงสัย
ค่ะ ว่า ค่ะ
เกี่ยวกับเนื้อหาการเรียนทุกๆวิชา
อ่า
เช่น แปด วิชาที่เราจะพูดถึง
ค่ะ มีวิชาอะไรบ้างคะพี่ป๋อง
นั่นก็มี ก็จะมีคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทย
วิทยาศาสตร์ อืม
สังคมศึกษา ศิลปะ การงานและพละศึกษาแปด
อืม
วิชาหลักนะคะพี่เท้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สองเล่มนี้นะคะ เนื้อหาในเล่มเนี่ยเขาก็จะกระชับ
อ่า
อ่า เนื้อหากระชับจำง่าย
ค่ะ
พร้อมกับมีเทคนิควิธีคิดพี่เท้ง
อืม
แล้วก็วิธีที่ว่าเราจะทำยังไงให้จำได้แม่น
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พร้อมให้เราอ่ะฝึกฝีมือ
ค่ะ
ในการทำข้อสอบ
อ๋อแนวข้อสอบอยู่ในนี้หมดเลย
แนวข้อสอบเขาจะมีในนี้เลย ใช่พร้อมกับเฉลยท้าย
ค่ะ มีเฉลยด้วยอืม
ใช่ท้ายเล่มทุกวิชาเลยพี่เท้ง
ค่ะพี่ป๋อง
ค่ะ ถ้าน้องๆอ่านสองเล่มนี้นะคะพี่เท้ง
อย่างนี้ ค่ะ
โอ้โห ได้ความรู้ก่อนที่จะเปิดเทอมเราได้ความรู้ก่อนคนอื่นแน่นอนค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็สองเล่มนี้นะคะ มาในราคาเบาๆค่ะพี่เท้ง
ของสำนักพิมพ์อะไรคะพี่ป๋องคะ
ของสำนักพิมพ์ ไอ ดีซี
อ่า
ค่ะ
ไอ ดี ซี จัดมาใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ โอ้โหสำนักพิมพ์นี้เขาขายดีมากพี่เท้งค่ะ
ค่ะ
มาในราคาเบาๆค่ะพี่เท้ง
ค่ะ
ก็ราคา สองร้อยเก้าสิบห้า
อ่าโอเค
บาททั้งสองเล่มนะคะพี่เท้ง
พี่ป๋องก็นำสาระดีๆของหนังสือสองเล่มทั้งป
ใช่
สี่ และปห้า
และปห้าค่ะของพี่เท้งล่ะคะ
มาฝากนะคะ ของพี่เท้งนะคะก็จะเป็นเล่มแรกเลย วิทยาศาสตร์ สรุปหลักคิดวิทยาศาสตร์ประถมสี่ ห้า หก รวมให้เลยค่ะพี่ป๋อง
โอ้สามเล่มเลย
เพราะว่าเป็นการเตรียมพร้อม อ่านะคะสำหรับการเตรียมพร้อมในการจะสอบในรอบถัดไปนะคะ
อืมค่ะ
เป็นการเพิ่มเติมทวนความจำที่เราเรียนมาด้วยนะคะ แล้วก็จะได้พร้อมสำหรับทุกสนามสอบอืม
อ๋อค่ะ โอ้โห
อย่างนี้เลยนะคะ
นี่ใกล้สอบแล้วนี่เนาะค่ะ
เล่มนี้เป็นของสำนักพิมพ์ต้นกล้านะคะ เขาจะบอกสรุปย่อและกิจกรรมเสริมเพิ่มทักษะทางวิทยาศาสตร์สำหรับน้องๆประถมปลายค่ะ
อืม
แล้วก็ตรงตามประเด็นนะคะ ตรงตามสาระการเรียนรู้แปด
ค่ะ
สาระเลยนะคะ
โอ
ก็จะเน้นความรู้และตามตำราเรียนหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเลยค่ะ
้ ค่ะใช่
ของพี่ปอ เล่มนี้นะคะ ก็มาในราคาเบาๆค่ะ แค่ สอง ร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะคือวิทยาศาสตร์ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อีกเล่มหนึ่งของพี่เท้งนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นคณิตศาสตร์ป สี่ ป ห้า ป หก เหมือนกันค่ะ
อืม
ก็จะเป็นการทวนการจำนะคะ ทวนการเรียนที่ผ่านมาทั้งของป
ค่ะ
สี่ ป ห้า และป หก นะคะ ตัวนี้ก็เป็นการฝึกโจทย์แบบเข้มเพิ่มเติมเลยนะคะอืม
โอ้โฮค่ะ
ตัวนี้นะคะก็จะเน้นในเรื่องของคณิตศาสตร์เป็นหลักนะคะ ตะลุยข้อสอบ สามร้อยเจ็ดสิบห้าข้อนะคะพร้อมเฉลยอย่างละเอียดนะคะ
โอ้โฮ
เน้นโจทย์การคิดวิเคราะห์เป็นลำดับเลยค่ะพี่ป๋อง
ค่ะ
แล้วก็เน้นการเรียนรู้ด้วยตนเอง
ค่ะ โอ้โฮ
นะคะและบทสุดท้ายยังเพิ่มเติมโจทย์ภาษาอังกฤษเข้ามาให้น้องๆหนูๆได้ทดสอบในการเรียนรู้ด้วยนะคะ
โอ้โฮมีโจทย์ด้วยค่ะ
เพื่อปูพื้นฐานในการไปแข่งสนามสอบอื่นๆได้เลยนะคะเล่มนี้นะคะเป็นของสำนักพิมพ์ฟุกุโร่นะคะ
โอ้โฮค่ะ อ๋อ
นะคะนำมาในราคาเพียง สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะทั้งสองทั้งสี่เล่มเนี่ยก็จะเป็นหนังสือที่เตรียมความพร้อมก่อนเปิดเทอมในช่วงนี้
โอ้โฮ ค่ะ อาจะ
แล้วก็กำลังจะสอบเร็วๆนี้ที่จะเป็นการสอบเข้าโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นก็ขอฝากทั้งสี่เล่มนี้ด้วยนะคะ
แล้วเราสามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะพี่เท้งอา
อ่าทั้งสี่เล่มนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจของ
ค่ะ
SE-ED Book Center ทุกสาขานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีเอ็ด ดอท คอม เลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ วันนี้พี่เท้งกับพี่ป๋องก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันหน้าค่ะ
อย่าลืมติดตามเราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ